สวัสดีครับผมเซลกานะครับ จากเรืองชัยแท็กเตอร์ครับ ตัวแทนจำหน่ายรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์สาขาอุบลราชธานีนะครับ พอดีมีลูกค้าเพิ่นให้รีวิวนะครับแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับของรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ ขนาด36แรงม้านะครับ ลูกค้าเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะอันนี้เอ่ยนามได้เนาะครับเนาะอยู่เกาหลีใต้นะครับ อยู่เกาหลีใต้นะครับพี่เพิ่นโทรมาโอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ บ่ฮู้ว่าสิฟังอีสานออกบ่ผมเว้าไทยบ่ค่อยแข็งแรงนะครับ <laughs> นะครับเอาจังซี่เนาะใบมีดนาซานะครับผม ผานพวนนาซานะครับก็จะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับพันหาครับใบ22นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวรถแล้วก็โรตารี่นะครับโรตารี่จะเป็นของสยามอิมพลีเมนต์นะครับ 1.65 เมตรนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ 1.65 เมตร นะครับ อย่างที่ผมรีวิวไปหลายๆคลิปเนาะเดี๋ยวผมจะ พอดีพี่เพิ่นอยากหูนะครับว่าเขาเกียร์จังใด ระบบเป็นจังใดนะครับอันดับแรกขึ้นมาทั้งรถก่อนนะครับ มาทั้งรถก่อนเนาะนะครับไปเบิ่งไปพร้อมกันนะครับ ขึ้นมาทั้งรถก็จะเป็นประมาณนี้ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle เนาะ sync reverser นะครับ เดินหน้าถอยหลังเราต้องหยุดรถแต่ว่าต้องเหยียบคลัตช์นะครับเนี่ยคลัตช์อยู่นี่นะครับ เหมือนกันกับรถยนต์ทั่วไปนะครับเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์นะครับ ที่นี่เซ็นเซอร์จะอยู่เกียร์หลักนะครับเกียร์หลักก็คือเกียร์ A B อยู่ทางข้างนะครับ เกียร์นี่ต้องว่างเนาะนะครับ เนี่ยคันอยู่ A ตำแหน่ง A <coughs> เปิดสวิตช์ขึ้นมันสิบ่ดังแต๊บก็คือบ่ติด solenoid บ่ทำงานนะครับ ก็อยู่ตำแหน่ง N นะครับนี่ตำแหน่ง N นะครับส่วนพวกนี้สิว่างบ่ว่างบ่เป็นหยังครับขอแค่เซ็นเซอร์มันอยู่เกียร์นี่นะครับเซ็นเซอร์สตาร์ทนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกียร์ speed นะครับ1 2 3 4นะครับ เขาเกียร์ได้ก็ได้นะครับส่วนมากเฮ็ดงานเขาก็สิเฮ็ดอยู่วาง A3 A4 นะครับ A3 A4 คือหยังก็คือเขาฝั่งนี้ไว้สมมติว่าเฮ็ด A3 เนาะเขาไปเกียร์3ทางนี้เขาเกียร์ A นะครับ A คือ low B คือ high นะครับA ปึ๊บแล้วก็เดินหน้าถอยหลังอยู่นี่เลยครับ ตามนี้นะครับ ส่วนจุดนี้จะเป็น control ใบมีดดันดินข้างหน้านะครับ control ใบมีดดันดินแน่นครับบ่คือของ คู่แข่งเนาะนะครับแล้วตัวนี้เป็น control หางนะครับยกหาง ยกขึ้นวางลงนะครับ สิประมาณนี้นะครับ <laughs> อันนี้บ่มีดาว control นะครับบ่มีดาว control เป็น เลี้ยงเองนะครับอัตโนมือนะครับ การบำรุงรักษานะครับการบำรุงรักษา หลักๆแล้วก็ยามมื้อเช้านะครับยามมื้อเช้าเนาะบ่แม่นยามมื้อเช้าดอกก่อนสิลงงานนะครับตรวจเช็คมีจุดใดแหน่คานหน้านะครับ อาจจะระบีตุ๊กตาหน้าหลังนะครับสิมีน็อตตั้งเนาะเห็นบ่ครับ น็อตตั้งนะครับตั้งเข้าไปให้คานล้อมันฝืดนะครับ แล้วก็จะมีจุดอัจระบีต่างๆนะครับ ซ้ายขวานะครับสองฝั่งนะครับ ก็สิมีอยู่ ข้างหลังนะครับ เห็นบ่น้อ <laughs> นะครับข้างหลังน้ำผานนะครับ จุดหมุนต่างๆที่เป็นลูกปืนนะครับจะมีหูอัจจรบีนะครับ ตัวนี้ก็มีหน้าหลังเนาะ นะครับ เดี๋ยวมือไปส่งรถสิมีสร้างผมไปสอนวิธีการใส่งานแนะนำจนเป็นครับจังสิกลับมานะครับ ขออนุญาตได้ครับเด้อ ส่วนข้างในนะครับข้างในก็สิมี ตะแกรงนะครับเป่าออกให้สะอาดเนาะ ป้องเพื่อการระบายความร้อนที่ดีนะครับ น้ำยาหม้อน้ำก็ให้อยู่ในระดับ2ขีดนี่แหละครับอย่าให้สูงไปกว่านี้อย่าให้ต่ำไปกว่านี้นะครับ การเติมบ่แม่นว่าเติมใส่นี่เนาะ <laughs> เติมใส่กระปุกพักนะครับ เติมใส่กระปุกพักอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิดูดเข้าไปเองเพิ่นเหมือนกันหลักการทำงานเหมือนรถยนต์นะครับคล้ายๆกันนะครับ ก็สิมีกรองอากาศ กรองอากาศนี่สิเป็นกรอง2ชั้นนะครับเหมือน ทั่วๆไปนะครับ มีสิมีใส่ผ้าทั้งในแล้วก็กระดาษทั้งนอกนะครับ เขาเป่าเฉพาะตัวที่เป็นกระดาษกับพ่อนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็สิเป็นกรองดักน้ำนะครับจะมีลูกยางสีแดงๆนะครับอยู่ข้างล่าง ลูกยางสีแดงมีประโยชน์หยังก็คือเอาไว้เบิ่งนะครับเวลาลูกยางลอยขึ้นมาจังซี่นะครับ ก็แสดงว่า <laughs> มีน้ำเข้าไปปนกับน้ำมันนะครับ ตราบใดที่มันยังบ่ลอยก็คือปกติดีนะครับมาที่นี่หลักการก็คือปิดก๊อกนะครับเนี่ยปิดก๊อกตัวนี้ ปิดไว้แล้วก็ปล่อยออกนะครับเนี่ย ปล่อยออกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับการดูแลรักษานะครับจุดอาจารบีก็นี่นะครับคือผมว่ามีซ้ายขวาตุ๊กตาก็มีหน้าหลังเห็นบ่ครับ อื่นๆกับบ่มีหยังหลายนะครับ น้ำมันเครื่องถ้าบ่มีห้อยหัวห้อยซึมบ่ขาดแน่นอนครับเซลกาก็รับประกันเลยนะครับรับประกันเครื่องยนต์2ปีครับอุปกรณ์6เดือนนะครับตัวรถ และส่วนอื่นๆของ ตัวรถนะครับ1ปีหรือ 1,500 ชั่วโมงนะครับ บ่มีหยังหลายนะครับคลิปนี้ก็สิเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ขอบคุณที่เพิ่นติดตามมาจากทางไกลนะครับขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ